สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้นะคะพาพี่น้องมากินตำตำหนวดหมึกกระดองพี่น้องค่ะตำใส่บักฮุงเฮิมนั่นคันยกโคกมามันเป็นแนวนี้ล่ะพี่น้อง <coughs> ขออนุญาตด้วยค่ะ เอ้ยถึงแมงวัน แซ่บๆนัวๆนำกันพี่น้องค่ะ สวัสดี
สวัสดีจ้
ครับสวัสดีครับ
จ้า
า
พ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกับเราสามคนครับผม
ในช่อง
แอ๋วชวนกินแซ่บนัวจ้ะ
มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำหนวดหมึกกระดองพี่น้องค่ะใส่บักฮุงเฮิมนี่
กรุบกรุบ
กรึบๆอีหลีนี่แหละของแซ่บ อย่านอนจังสั่นน้องเติ้ลลุกขึ้นครับอย่าไปนอนขี้ดิน
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม
อืมไปนั่งมันก็นั่งอูแล้ว ยังไม่ได้นั่งดิน เกิดขึ้น
บักเขือก็น้อยน้อย
อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
แซ่บๆนัวๆนำกันพี่น้อง อืม ของมากบ่เชื่อขึ้น
ตำบักหุ่งเหิมแหมแนวมันสุดยอด
อืม คักอยู่ ตักมาได้ก็คือจั่งถือบักพริกเนี่ย <laughs>
อย่าตีแรงมันเข้าตา
อืม อืม
นี่ไหม
ครับ
ซื่นเลย คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำเป็นสิว ทักเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าคาแต่
บ่ทัก
<laughs> อย่าคาแต่ซ่องเด้อ
บ่ทักบ่งามเลยจิ
<laughs> อืม
บ่มีปัญหาอิหยังก็ใช้ได้พี่น้อง เผ็ดไผมีหน้าหมองคล้ำเฮ็ดให้
อืม
ขาวใสขึ้นเนาะ
อืม
พู้นเครื่องบิน พู้น เครื่องบิน
มาเลยพี่น้อง
หน้าเครื่องบิน
ครับไปกินข้าวกันลูกไป
อือ ลงไป
อืม เพื่ออะไรนะมา อืม
เที่ยงไป
กรุบๆครับพี่น้อง ดึงแห้งๆดีใส่ตากันนะ อืม
อืม
กินยามใดก็บ่เบื่อพี่น้องกินได้ทุกมื้อ
อาหารหลักยังมา
ตำบักหุ่งพี่น้องสิถามว่าคือกินแต่ตำบักหุ่งแท้
อาหารหลักบ้านเรา
คือกันแล้วยาม
กินแนวอื่นก็บ่คักคืออันนี้
ไปเวียกอืม
เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกนี่ขาดบ่ได้เดะส้มตำ
เวียกไร่เวียกนานี่
ต้องมี
กินแล้วมันส่วงกว่ากันนะพี่น้อง มันร้อนมาก อืม กินฮอดแคบหมูเด้
อืม
ไม่ตัว
ไปรับจ้าง
อยู่ไส
ไม่ตัว
อืมมันแข็ง
ดำนาหรือเกี่ยวข้าวนี่ขาดบ่ได้เดะ เมนูตำบักหุ่ง
อืม อวบๆ
อ้อ งามครับ ป๊าดตำบักหุ่ง อือฮึเสด็จแม่ ฝานให้
นี่ล่ะจั่งหวาน อืม บักหุ่งเหิมแนวนี้ผู้ฝาน กินอั่น
แกนมัน
<laughs> แกมันอิ่มหั้นล่ะ
แซ่บ บางเที่ยงก็กินไปแล้วเด้รอบหนึ่งตำบักหุ่งก็ได้
กินได้ซุคาบบ่มีเบื่อ
อืม เอาไหมปลาหมึกเจ้า
อืมมา
ทางนี้สายเส้นกินแต่เส้น
มาโลดปลาหมึก
แต่กี้ใส่แต่อ่อมเนาะ อันอิหยังก่อน
ผักชีติ
ผักชี
อืม
ซุมื้อนี้เอามากินไปกับ
อืม
ตำบักหุ่งได้เบิด
อืมผักเด้ แต่กี้มักมักเบิ่ง
ผักขาหมู่นี้
มักเบิ่งคลิปยายนีเบิ่งเลากินผัก อั่นผักชีเนี่ยพี่น้อง
กิน ทุกอย่างนะ ตะไคร้ก็มากัดกิน
อืมคนหยังมากินผักเก่ง
มักเบิ่งคนกินคือกันเดะพี่น้องแต่ละมื้อเปิดเลื่อนเบิ่งแต่เขาเจ้ากิน
เฮ็ดคลิปกินแต่ว่าทุกมื้อนี้ก็ยังเบิ่งมักเบิ่งเขากินอยู่
มักเบิ่ง
เป็นตาแซ่บแท้ติ
อืม
ร้อนเอาครับพี่น้อง ทางบ้านเป็นจั่งใดน้อ ฝนตกแหน่บ่หรือร้อนคือกัน
คือว่าพายุเข้าคือ บ่คือ
เออ
อือฮึ
อืม
เส้นบักหุ่งเบิดไวเนาะจานหนึ่งพุ่นเดะ
ญา
อืม
บักหุ่ง
ดกันกินยังแบบ
อืม หมดอีหลีตัวนี้เรา กินยามใดก็เกลี้ยงถาดแท้วะ
อืมเงินเอาบักหุ่ง
เที่ยงคืนแล้วพี่น้อง
เขากินกรอบ
แซ่บ อันนี้จะข้ามกันเบิดแล้ว
คืนต้องกินกับตำกล้วยไหมบ่ตำกล้วยก็ลาบเทา
จำบักจ่องเมื่อวานก็คัก
แซ่บ
เข้ากันคัก
อืม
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 เบิด
จำพอดี
เนาะ
เอาไปแซ่บ
ส่วนน้ำจักบาทอืม
เอาพี่น้องคะมื้อนี้นะคะเราสามคนนะคะพาพี่น้องมากินตำหนวดหมึกแซ่บๆนะคะก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
เอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ